วันนี้นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่มีเลยนะคะ ฝนตกก็ไม่อยากจะออกไปค่ะ เราเลยมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวจากแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ ทุกคนรสชาติรสสัมผัสอาจจะต่างกัน แต่สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปกันนะคะ สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้นึกอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่มีค่ะ ฝนก็ตกเราก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะคะ พอดีมีแผ่นแป้งเวียดนามติดบ้านอยู่ค่ะ เราก็เลยจะทำเส้นก๋วยเตี๋ยวจากแผ่นแป้งเวียดนามกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมชามใส่น้ำมานะคะ หนึ่งชามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยดน้ำมันลงไปนะคะแล้วเราก็ใช้กรรไกรมาตัดแผ่นแป้งให้เป็นเส้นๆเลยค่ะ เส้นเล็กเส้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ แผ่นแป้งเวียดนามเนี่ยถ้าเราจะไปทำเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นใหญ่เหมาะสุดค่ะ นอกจากจะทำเส้นใหญ่แห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถทำเป็นเมนูอื่นได้ค่ะ ก็จะเป็นพวกผัดซีอิ๊วนะคะ หรือว่าราดหน้าได้นะคะ เมื่อเราตัดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แช่น้ำไว้ค่ะ แช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เส้นก็จะนิ่มเลยนะคะ และน้ำมันที่เราหยดลงไปในน้ำก็จะช่วยไม่ให้เส้นติดกันนั่นเองค่ะ เส้นนิ่มแล้วนะคะ และเราก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะค่ะ เราก็ไปทำเมนูตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเส้นใหญ่แห้งค่ะ เส้นที่ได้มาก็จะเหนียวนุ่มดีนะคะ แล้วเราก็ไปจัดใส่ชามได้เลยค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนชอบกินเส้นค่ะ เพราะว่านักโภชนาการต่างๆก็ออกมาพูดนะคะ ว่ากินเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่อยก็ไม่ค่อยดี เพราะว่ามีความชื้นสูงแล้วก็สารกันบูดเยอะ ใช้แผ่นแป้งเวียดนามมาทำก็รสชาติรสสัมผัสอาจจะต่างกันอยู่ แต่สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ